ที่หลวงตาบอกว่าให้พวกเราอธิษฐานให้รู้เห็นตามสภาพความเป็นจริงเนี่ย
ใช่
ในการที่เราถ้าเกิดทุกคนอธิษฐานแบบนี้ไปแล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะได้กลับมาเนี่ย
ตัวเขาจะรู้ ความเป็นจริงทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง
ครับ อ๋อ สิ่งที่เรากระทบที่เราสัมผัส
ใช่
อืม
แต่ อธิษฐานแล้วกูก็เล่นโทรศัพท์ทั้งวันเนี่ยยังไงก็ไม่รู้หรอก
อ๋อ ความเป็นจริงในโทรศัพท์
โทร รู้แต่ความเป็นจริงในโทรศัพท์มันแหละ
โดนข่าวหลอกอีก
ถูก เดี๋ยวนี้โดนใครหลอกต่อหลอกไม่รู้ใช่ไหม
โดน เอ ไอ หลอก
ถ้าอธิษฐานแล้วกูก็ต้อง อยู่กับพระต้องสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ อธิษฐานสิบวันพอได้สิบวันก็อธิษฐานอีกยี่สิบเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพออธิษฐานทุกครั้งพอจบแล้วเนี่ยมันก็บารมีสิบละพอเวลาเราอธิษฐานมันเป็นสัจจะและก็อธิษฐานใช่ไหมล่ะมันเป็นสองบารมีบารมีสิบอะสัจจะคือความจริงอธิษฐานคือความมั่น
ครับ
จริงจังและมั่นคงในสิ่งที่ข้าพเจ้า ทำพระเจ้าปฏิบัติเนี่ย
อ๋อ
มันก็วิริยะขันติสัจจะอะไรมันก็ ไล่ไปมันเป็นลูกโซ่กัน
ครับ อืม
ทำที่จะได้รู้ไง
อธิษฐานแล้วก็ทำ
อ้าวอธิษฐานแล้วมันทำมันจะได้ไงไง
<chuckles>
เหมือนเองนึกนึกจะสร้างบ้านน่ะนึกอยู่นั่นน่ะไม่ทำสักทีมันจะเสร็จไหมล่ะ
อา
มันก็ไม่เสร็จอยู่ดีอ่ะ
ครับ